7 iPad ตกรุ่นแต่ยังน่าซื้อต้นปี 2026 ใครที่มีงบไม่เยอะอยากซื้อ iPad มือ 2 มาใช้งานคุ้มๆ ลองดูคลิปนี้ไว้ได้เลยครับ ก่อนหน้านี้เราได้ทำคลิปแนะนำ iPad ไปคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็มีผลตอบรับที่ดีมาก แต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น iPad มือ 1 แล้วก็ iPad ที่ยังมีวางจำหน่ายบนหน้าเว็บไซต์ของ Apple ทั้งหมดเลยนะครับ มีผู้ชมหลายคนมากครับ คอมเมนต์เรียกร้องกันมาบอกว่าพี่ทำ iPad มือ 2 หน่อย อยากได้มือ 2 มาเล่นในราคาแบบย่อมเยาไม่ได้แพงมากมายนักนะครับ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาแนะนำให้ได้ฟังกันว่าเฮ้ยรุ่นไหนบ้างที่มันตกรุ่นไปแล้ว แล้วมือ 2 มันน่าซื้อ หรือบางเครื่องยังสามารถหาซื้อมือ 1 ได้ในช่วงที่กำลัง flash sale อยู่นี้ ผมขอเริ่มจาก 2 รุ่นที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยนะก็คือ iPad Air ชิป M2 แล้วก็ iPad Pro ชิป M4 นะครับสองรุ่นนี้ถามว่าทำไมผมถึงอยากแนะนำมากๆ เนื่องที่ว่าณปัจจุบันนี้คุณยังสามารถหาซื้อมือหนึ่งได้อยู่ในช่วงที่มัน flash sale และถ้าเราเทียบกับรุ่นปัจจุบันของเขาความต่างไม่ได้เยอะมากอ่ะผมเริ่มจากตัวที่ผมโคตรจะแนะนำก่อนเลยแล้วกันนะอันดับหนึ่งเลยนะ iPad Air M2 ทำไม iPad Air M2 ผมถึงแนะนำอย่างแรกเลยคือมันแรงแทบจะไม่ต่างกับ Air M3 ในราคาที่วันนี้ครับมีหลาย ๆ ร้าน flash sale ลงมา เหลือประมาณนะ 17,000 ถึง 19,000 ในรุ่น 11 นิ้วความจุ 128 กิกในราคาของมันความคุ้มค่าที่คุณได้ไป ความแรงที่คุณได้ไป การใช้งานโดยทั่วไปที่แทบจะไม่ต่างจาก Air M3 เลย มันคุ้มค่ามาก ๆ นะครับ อย่างที่ 2 ที่ผมชอบเขานะก็คือเทคโนโลยีด้านในของเขาเนี่ยครับค่อนข้างที่จะจัดเต็มมาก ๆ แล้ว ถ้าเราเทียบกับยุคปัจจุบัน ยกตัวอย่างเช่น ตัวเขารองรับ Apple Intelligence ตัวเขารองรับการทำงานกับการตัดต่อวิดีโอระดับ 4K 6K หรืออาจจะถึงขั้น 8K เลยด้วยซ้ำไป เพราะว่าชิป M2 เนี่ยครับมันมีตัว encode decode ในตัวด้วยนะครับก็สามารถทำงานแบบจริงจังได้ โดยที่ไม่ต้องมานั่งซีเรียสเหมือนกับพวก iPad Gen หรือ iPad mini หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์เสริม ซึ่ง iPad Air M2 เนี่ยครับมันรองรับเหมือนกันเลยกับ iPad Air M3 และรองรับเหมือนกันเลยกับ iPad Pro การที่เราซื้อ Apple Pencil Pro มาใช้งานของเขาเนี่ยครับมันการันตีได้เลยว่าในอนาคตถ้าคุณอยากจะอัปเกรดไปเป็น iPad Pro หรืออัปเกรดไปเป็น iPad mini Gen ถัดไปปากกาตัวนี้มันจะอยู่กับคุณไปได้อีกนานมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะก็คือความ smooth ในการใช้งานนะครับด้วยความที่ว่าชิปแรง ด้วยความที่ว่าแรมเยอะด้วยความที่ว่า storage เยอะนะครับฟังก์ชันเทพๆอย่างเช่นตัว Stage Manager ที่มันจะทำตัวให้มันคล้ายกับ MacBook เนี่ยครับมันใช้งานได้ลื่นไหลมากๆ หรือพอร์ตการเชื่อมต่อที่เขาให้มามันเป็นความเร็วแบบ 10 Gigabit แล้วก็คือสามารถ Copy ข้อมูลหรือว่าทำงานได้ผ่าน external SSD หรือจะเป็นตัวหน้าจอ ซึ่งถ้าเกิดคุณไปใช้ iPad mini มันก็จะมีอาการหน้าจอย้วยๆนะครับ หรือถ้าเกิดคุณไปใช้ iPad Gen มันก็จะมีอาการแบบว่าจอมันจะแบบไม่ใช่ full lamination อะไรเงี้ย แต่ iPad Air เนี่ยเป็น full lamination จอไม่ย้วย และที่สำคัญจอใหญ่มากๆ ฟิล์มเนี่ยใช้ร่วมกับ iPad Air 5 Air 6 Air 7 ได้ด้วยซ้ำไป ดังนั้นหลาย ๆ อย่างใน iPad Air เมื่อเทียบกับราคาของมันแล้วมันคุ้มค่ามาก ๆ ข้อเสียมีไหมก็มีอยู่บ้างนะครับ หลัก ๆ เลยก็จะเป็นความน่าเบื่อของ iPad Air นี่แหละ คือ iPad Air เนี่ยนะครับมันผ่านมาหลายปีแล้ว แต่มันก็ยังให้จอแบบแค่ 60 Hz อยู่ ซึ่งหลาย ๆ คนที่เคยใช้ Pro มาก่อน หรือว่าใช้มือถือ Android หรือใช้ iPhone รุ่น Pro มาก็ได้อะที่มันเป็นจอ 120อะพอมาเล่น iPad เนี่ยจะรู้สึกหงุดหงิดวันแรก ๆ นิดนึงนะครับหรือจะเป็นเรื่องตัวลำโพงที่ลำโพงจริงๆแล้วมันดีมากนะครับแต่ว่าลำโพงของ iPad Pro เนี่ยมันให้มา 4 ตัว แล้วก็ ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับถ้าคุณไปซื้อพวกแท็บ Android ในราคาเดียวกัน คุณจะได้ลำโพงแบบ 4 ตัว 6 ตัว 8 ตัวยังมีเลย แล้วก็จอหลาย ๆ ตัวในราคานี้ก็จะเป็นจอ 120 หรือว่าจอ AMOLED กันหมดแล้วนะครับดังนั้น 2 อย่างนี้แหละก็จะเป็น 2 อย่างหลัก ๆ เลยที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้ฟินมากมายนักในการใช้งานเขา แต่ว่าด้วยราคาของมันเทียบกับว่าคุณไปซื้อ iPad Gen 11 มือหนึ่งอ่ะผมก็ยังเชียร์ iPad Air M2 มากกว่าอยู่ดีนะครับตัวที่ 2 ที่จะแนะนำก็จะเป็น iPad Pro Chip M4 ซึ่งเพิ่งตกรุ่นไปเลยเมื่อไม่นานมานี้นะครับสาเหตุหลัก ๆ เลยนะก็คือไส้ในของมันนะครับไม่ต่างกับ Pro M5 ความแรงต่างกันนิดหน่อย และมันเป็นดีไซน์ใหม่ มันเป็นฮาร์ดแวร์ gen ใหม่ของ iPad เรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติแล้วเนี่ย iPad Pro จะใช้จอ IPS 120 Hz เพิ่งจะมาเปลี่ยนเป็นจอ OLED แบบ Tandem ใน iPad Pro M4 และจริงๆแล้ว iPad Pro M5 ก็ใช้จอแบบเดียวกันเลยกับ Pro M4 เปลี่ยนแค่ชิปอย่างเดียว และจอตัวนี้ครับดีโคตรๆเป็นจอของแท็บเล็ตอีกหนึ่งตัวที่ผมรู้สึกว่าแบบโหสุดมากในโลก ความลื่น ความ smooth สีสันหน้าจอ ความสว่างหน้าจอ ผมว่าดีกว่า MacBook Pro ของผมด้วยซ้ำอย่างที่2ครับก็คือเรื่องตัวความแรง RAM ROM ที่ให้มา แล้วก็ความจุเริ่มต้น อันนี้ก็พิเศษเช่นเดียวกันเขาให้สตาร์ทมาเลยที่ 256 กิกราคาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันครับแต่ว่าอย่างน้อยๆอ่ะถ้าเกิดคุณซื้อมือ2อ่ะมันจะได้ความจุที่มากกว่าพวก iPad Air การใช้งานแน่นอนครับ 256 กิกมันดีกว่าอยู่แล้ว แล้วก็ RAM ที่ให้มาชิปที่ให้มามันเหลือเฟือมากๆในการทำงานแบบจริงจัง อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Pro เลยก็คือลำโพงกล้องแล้วก็การเชื่อมต่อนะครับลำโพงของ iPad Pro เนี่ยให้มา 4 ตัวเสียงค่อนข้างดีนะครับกล้องของ iPad Pro คุณจะได้กล้องหน้ากล้องหลังที่ถ่าย 4K ได้มีไฟแฟลชมาให้เหมือนกับตัวมินินะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบ ProRes อะไรพวกนี้ได้นะครับต่อ external SSD ได้เพราะว่าพอร์ตเนี่ยจริงๆแล้วเป็น Thunderbolt ด้วยซ้ำใครที่แบบว่าอยากจะต่อจอแบบ 6K 4K อะไรเงี้ยต่อได้ หรือจะเป็นความบางของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งในเจเนอเรชันเนี้ยครับเขาแบบดีไซน์ใหม่ให้มันบางลง CPU หรือว่าตัวชิปเนี่ยครับไปอยู่ตรงกลางเครื่องทำให้มันกระจายความร้อนได้ดีขึ้นมากๆ ราคามือ 2 ตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 28,000 ใครหาสภาพดีๆได้ ในจอ 11 นิ้ว ความจุ 256 กิกคุ้มมากๆ จุดพิจารณามีไหม จริงๆ ก็มีแหละ แต่ว่าค่อนข้างน้อย 1 หน้าจอของเขาที่เป็นจอเทพๆเนี่ยครับมันมีจุดอ่อนคือมันจะเกิดอาการ burn in burn out ได้ ถ้าเจ้าของเก่าเขาใช้งานหนักๆ 2 ถ้าจอมันเกิดอาการ crack แตก หรือมี dead pixel หรือว่ามีการแบบทำหล่นอะไรขึ้นมาแล้วมันแบบทำ damage ไปถึงตัวหน้าจอเนี่ยนะครับค่าซ่อมจอแพงมาก ผมบอกเลยว่าซ่อมจอ iPad Gen เนี่ยนะครับประมาณแบบไม่กี่พันบาท แต่ถ้าเป็นจอ iPad Pro เนี่ยอาจจะ 20,000 กว่าบาทเลย ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่มีปัญหากับหน้าจอ ผมไม่แนะนำให้คุณซื้อ 2 iPad Pro M4 เนี่ยนะครับมันเพิ่มมาหลายอย่างเกินครับมันก็เลยต้องตัดบางอย่างออกใน gen ของมันนะครับหนึ่งในนั้นคือกล้อง Ultra Wide โอเคละเขามี LiDAR Sensor มาให้แบบว่าคุณทำงานแบบสถาปัตยแต่เลนส์ Ultra Wide ที่ผมชอบใช้เนี่ยนะครับมันไม่มีมาให้แล้วมีแค่เลนส์หลักมาให้คือถ่ายภาพได้ถ่ายวิดีโอได้แต่เลนส์ Ultra Wide ที่เราเคยใช้กันใน Pro M1 หรืออะไรพวกนี้ครับมันไม่มีมาให้แล้วนะครับก็เป็นจุดพิจารณา2เรื่องนี้ถ้าเกิดคุณรับได้ในราคา 20,000 ปลายๆมันคุ้มมากรุ่นถัดมาที่อยากจะแนะนำเหมือนกันนะครับก็จะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะงบน้อยไปละก็คือ iPad Gen 10 iPad Gen 10 เนี่ยเอาจริงผมเองก็ไม่ได้ถึงขั้นอยากจะแนะนำมากหรอกแต่ว่าช่วงเนี้ยมีหลายๆร้านกำลังเทกระจาดลดราคากันอยู่ทั้งมือหนึ่งก็ดีทั้งมือ 2 ก็ดีก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกันว่าถ้าใครไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะเลย และอยากจะได้ความแบบดูใหม่นิดนึงอะไรเงี้ยอ่ะ iPad Gen 10 ก็พอให้ได้ที่ผมไปเจอมานะ ราคามือ 2 อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ถ้าถามใจผม ลึกๆแล้วอ่ะผมว่าถ้าเพิ่มเงินได้นะจริงๆนะขอร้องถ้าเพิ่มเงินได้ไป iPad Gen 11 มันคุ้มค่ากว่าเยอะ แต่ถ้างบมีปัญหา iPad Gen 10 จะได้เปรียบอยู่ 2 เรื่อง 1 คุณจะได้หน้าจอที่ใหญ่มากถ้าเราเทียบกับ iPad mini หรือเราเทียบกับ iPad รุ่นเก่าๆหลายๆตัวอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยหน้าจอจะถือว่าใหญ่มากเลย 10.9 นิ้ว อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าผมชอบใน iPad Gen 10 ก็คือแบตเตอรี่มันค่อนข้างอึดนะครับด้วยความที่ว่าตัวเขาเป็นชิปมือถืออ่ะมันคือชิปของ iPhone 12 เวลาเราใช้งานทั่วๆไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยกินแบตเหมือนกับพวกชิป M ว่าชิปของ iPad Air หรือ iPad Pro นะครับดังนั้นก็จะได้เปรียบ 2 เรื่องนี้ไป ที่สำคัญ iPad Gen เนี่ยมันหาเคสหาฟิล์มหาอุปกรณ์เสริมได้ง่าย อย่าง Pencil ของมันนะครับที่เราซื้อ third party อ่ะ200-300อ่ะมันไม่ค่อยเลือกยี่ห้อมันสามารถที่จะแบบหามาใช้งานได้เลยแบบง่ายๆจุดพิจารณาอันนี้ค่อนข้างเยอะ 1 คือจอเนี่ยยังไม่ได้เป็น full lamination 2 ตัวชิปด้านในเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นชิป Gen ค่อนข้างเก่าแล้วแหละ ก็คือสเปคไส้ในของมันคือ iPhone 12 3 ลำโพงมันเป็นลำโพงคู่ 2 ตัว แล้วก็ 4 ความจุเริ่มต้นเนี่ยมันให้มาที่ 64 กิกซึ่งถามว่าใช้งานทั่วๆไปมีปัญหาไหมไม่ค่อยมีหรอกครับ ยกเว้นว่าคุณจะไปเปิด Stage Manager หรือว่าคุณจะไปแบบว่าทำหน้าต่างย่อยเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งผิดจุดประสงค์ของมันจุดประสงค์ของมันคือใช้งานทั่วไปนะครับถ้าคุณทำอย่างนั้นนะไม่ work คุณขยับไป Air หรือไม่ก็เป็น Gen 11 จะ work กว่าเอาเป็นว่าเป็นตัวเลือกสำรองของสำรองแล้วกัน ถ้าหาได้ในราคาถูกๆ 7,000 เป๊ะๆอะไรเงี้ยอ่ะรับได้รับได้นะครับกับอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำเหมือนกันแต่ว่าอันนี้อาจจะต้องเป็นสายเฉพาะทางนิดนึงละก็คือ iPad mini 6 iPad mini 6 เนี่ยเป็น iPad ที่ผมกับทีมงานเนี่ยใช้กันค่อนข้างบ่อยในช่วงที่มันเปิดตัวมาใหม่ๆนะครับผมชอบในความเล็กบางเบาพกพาง่ายของมัน ผมชอบในความที่ตัวมันเนี่ยทำงานทั่วไปได้ค่อนข้างดี มันอาจจะไม่ได้ทำงานดีเท่ากับ iPad Gen 11 หรือ iPad Air แต่มันจะมีความสามารถพิเศษที่ iPad Air กับ Gen ให้ไม่ได้คือ การที่คุณสามารถที่จะหยิบมือเดียวแล้วพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันแข็งแรงมากๆ แล้วก็ใครที่ชอบทำงานแบบ grab and go หรือว่ายกแล้วไปเลย หรือว่าใช้งานง่ายๆเลยอะไรเงี้ยครับ iPad mini ตอบโจทย์มาก และในราคาที่มันเปิดตัวประมาณ 15,000 ตอนนี้เหลือแค่ 7-8,000 แล้ว ถ้าคุณหาได้ในช่วงนี้คุ้มค่ามากๆ แล้วความแรงของมันก็ไม่ได้ขี้เหร่ครับไส้ในของมันเนี่ยคือ iPhone 13 Apple A15 RAM 4 ROM 64 พอร์ตเป็น USB Type C 5 กิกะบิตลำโพงคู่มีมาให้ สแกนนิ้วมือมาให้ กล้องหน้าหลัง 12 ล้านมีมาให้ ที่สำคัญเลยคือ iPad mini เป็น iPad ราคาต่ำกว่า 20,000 บาทตัวเดียวเลยที่มีไฟแฟลชมาให้ คนที่ทำงานแบบเฮ้ยต้องใช้ไฟแฟลชฉายแสงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันให้ได้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะก็คือเรื่องตัวหน้าจอ จอของเขาเนี่ยเป็นขนาดที่กำลังพอดีใช้งาน 8.3 นิ้ว ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อดีเลยคือคุณได้จอที่มันพกพาง่าย แล้วก็ชั้นหน้าจอค่อนข้างดี แต่ข้อเสียของมันเลยคือในราคาเนี้ยคุณอาจจะได้จอที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือในราคานี้คุณอาจจะรู้สึกไม่ได้happy กับจอย้วยของมันก็ได้ ซึ่งจอย้วยเนี่ยผมเคย test มาให้แล้วนะครับว่ามันจะต้องอยู่ใน condition ที่มันเหมาะสมจริงๆ คือองศาต้องอยู่ตรงนี้ปัดไปปัดมาแบบนี้ถึงจะเห็นมันไม่ได้ร้ายแรงอย่างนี้ว่าหงุดหงิดอะไรขนาดนั้น อีกอย่างหนึ่งด้วยที่ผม happy นะก็คือเรื่องของตัวแบตแบตของมันเนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างพอดีวันแล้วกันไม่ได้ถึงขั้นอึดเวอร์แต่ว่าถ้าเราเทียบกับแท็บเล็ตไซส์เล็กๆแบบเนี้ยหลายๆตัวแบตไม่ได้พอดีวัน อันเนี้ยพอเรารวมทั้งความแรงซอฟต์แวร์เทพแบตเตอรี่พอใช้งานได้ไม่หงุดหงิดมากมายนักกลายเป็นว่าตัวมันเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่าแล้วก็กลมกล่อมมากๆข้อเสียก็อย่างที่เล่าไปนั่นแหละ 1 คือแบตอาจจะไม่ได้อึดเวอร์เหมือนกับ iPad Gen หรือ iPad Air 2 หน้าจอย้วย ซึ่งอันเนี้ยบางคนเห็นบางคนไม่เห็นผมเนี่ยไม่ค่อยเห็นเพราะไม่ค่อยได้สังเกตกับมัน 3 ความจุน้อยไปนิดนึง 64 กิกแต่ว่าด้วยราคาต่ำกว่าหมื่นอ่ะส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้กันหมดแหละแล้วก็สุดท้ายคือตัวมันชาร์จค่อนข้างช้านะครับมันรับไฟได้แค่ประมาณแบบ 18 หรือไม่ก็ 20 วัตต์นี่แหละใครแบบว่ารีบ รีบๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ทันใจเวอร์วังขนาดนั้นนะนี่คืออีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำไว้นะครับและสุดท้ายที่อยากจะแนะนำเหมือนกันก็คือ iPad Pro ชิป M2 นะครับอย่างแรกเลยที่ทำให้ iPad Pro M2 น่าซื้อก็คือเรื่องของตัวราคามือ2 12,000 14,000 16,000วนๆอยู่ประมาณนี้แล้วแต่สภาพเครื่อง ซึ่งในราคานี้ครับจริงแล้วเราควรจะซื้อได้แค่ iPad Gen 11 มือ 1 เท่านั้น แต่ความแรงเนี่ยบอกเลยว่าเทียบกับ iPad Gen 11 แล้วเหนือกว่าแบบคนละเรื่อง 2 จอที่คุณได้มาใน iPad Pro มันดีกว่า iPad ทุกตัวที่เราเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ยกเว้น Pro M4 นะครับคุณได้จอ refresh rate สูงมาก 120 Hz Touch sampling rate ดี flicker free ดีทำงานแบบจริงจังได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวชิปมันแรงมากเนาะ Pro M2 คุณสามารถเปิด setting เกม 120 frame rate เล่นได้แบบชิลๆอีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นจุดเด่นของตัว iPad Pro M2 ก็คือเรื่องของตัวกล้อง iPad Pro M2 เป็น gen สุดท้ายที่ Apple จัดเต็มเรื่องกล้องกับ iPad Pro คุณได้กล้องหน้ามุมมองกว้าง 12 ล้าน คุณได้กล้องหลัก 12 ล้านที่ถ่าย 4K 60 ได้ คุณได้กล้อง Ultra Wide 10 ล้านที่ถ่าย 4K 60 ได้ และคุณมี LiDAR sensor มาให้ในการวัดระยะนู่นนี่นั่น เอาไปทำ 3D ไปทำ mapping หรือสแกนอะไรก็ได้ มันยังมีมาให้ครบถ้วนอยู่ไฟแฟลชที่ต้องมีเฉพาะมินิเท่านั้น Pro มีมาให้ Pro เนี่ยคือจัดเต็มทุกอย่างที่คุณจะนึกออกจุดพิจารณาในการใช้งานก็ตามสไตล์ Pro ครับหนึ่งคือคนที่ซื้อ Pro มาเนี่ยจะใช้งานค่อนข้างหนักดังนั้นสภาพเครื่องที่เราได้มามือ 2 ส่วนใหญ่นะถ้าราคาถูกๆมันจะค่อนข้างหม่องแหม่งนิดนึงอย่างน้อยต้องไปเปลี่ยนฟิล์มอย่างน้อยเครื่องต้องมีรอยหนักๆเลยก็มีรอยบุบอะไรเงี้ยเพราะเฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมดังนั้นก็เช็คกันเองแล้วกันว่าสภาพเครื่องที่ได้มานั้นกับราคาที่คุณจ่ายไปคุณรับได้หรือเปล่า 2 เลยคือแบตจะเสื่อมมือ 2 ของ iPad รุ่นอื่นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ค่อยเสื่อมกันหรอกยกเว้น Pro Pro เนี่ยมันใช้งานหนักเพราะว่าราคามันแพงเจ้าของต้องหาเงินกับมันให้ได้ดังนั้นโอกาสที่คุณจะเจอแบตเสื่อมค่อนข้างเยอะแล้วก็เวลาเปลี่ยนแบตของ iPad Pro ครับราคาเปลี่ยนมันจะแพงนะครับก็ทำใจเรื่องนี้ไว้นิดนึงหรือจะเป็นเรื่องของตัวกล้องหน้าแนวตั้งกล้องหน้าแนวตั้งเนี่ยเป็นปัญหาไหมสำหรับผมอาจจะไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นแต่ว่าโอเคถ้าคุณอยากจะประชุมออนไลน์กับลูกน้องแล้ววางแนวนอนเหมือนรุ่นใหม่ๆเลยครับ iPad Pro M2 ก็ยังเป็นรุ่นสุดท้ายอยู่ที่ยังเป็นกล้องหน้าแนวตั้งอ้อถ้าจะซื้อ Pro M2 ก็เหมือนเดิมเลยตามสไตล์ Pro อย่าพยายามซื้อเครื่องที่มันมีปัญหาเรื่องตัวหน้าจอจอของ Pro อ่ะเวลาซ่อมจะแพงมากดังนั้นโดยภาพรวมแล้วนะครับสำหรับตัว iPad Pro M2 ก็จะเป็น iPad อีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าถ้าคุณกำลังมองหาความแรงในราคาย่อมเยาสักประมาณหมื่นกลางๆแล้วกันอ่ะผมให้ safe safe ไว้สภาพดีๆหน่อยนะครับหมื่นกลางๆก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆอ๋อลืมบอกไปเลย iPad หลายๆตัวที่เรามาแนะนำในวันนี้ครับส่วนใหญ่แล้วยังใช้ Apple Pencil 2 อยู่นะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ play safe ไม่อยากจะแบบว่าลงทุนกับอนาคตไปเยอะก็ไม่แนะนำให้ซื้อของแท้ซื้อของ third party ที่มันแบบว่ารองรับฟีเจอร์แปะชาร์จข้างๆเอาอะได้นี่คือ 5 รุ่นหลักๆที่ผมกับทีมงานคัดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยในราคามือ 2 ช่วงนี้มันน่าซื้อมากๆแล้วก็หลายๆคนที่พอจะดูมือถือมือ 2 เป็นหรือว่าอยากจะลุ้นกับมือ 2 ได้ราคาย่อมเยามีร้านประจำที่แบบว่าซื้อขายกันบ่อยและไว้ใจได้อะไรเงี้ยครับก็ลองดู 5 ตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับจริงแล้วผมอยากจะแถมอีก 2 รุ่นนะแต่ว่า 2 รุ่นนี้ปีมันค่อนข้างลึกน่าจะ 5 ปีเป็นอย่างน้อยละมั้งไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าจะต้องดูให้เป็นแล้วก็มันมีปัญหาประจำตัวค่อนข้างเยอะ 2 ตัวนั้นก็คือ iPad Air M1 แล้วก็ iPad Pro M1 ถ้าจะซื้อ 2 ตัวนี้จริงๆผมเชียร์ให้มา Pro M2 ดีกว่าเป็นขั้นต้นหรือไม่ก็ iPad Air 6 เป็นขั้นต้นเอาละทำไม ผมถึงไม่ค่อยแนะนำไอ้2ตัวนี้นะครับผมบอกข้อเสียก่อนแล้วกันนะก่อนที่ผมจะบอกข้อดี ข้อเสียของทั้ง iPad Air M1 แล้วก็ iPad Pro M1 คือตัวชิปของมันเนี่ยแรงแต่ร้อนเพราะว่ามันเป็น gen แรกที่เขา port มาให้กับ iPad การ Optimize ซอฟต์แวร์ในยุคปัจจุบันนี้ก็อาจจะไม่ได้แบบ 100%กับมันขนาดนั้นแล้ว ดังนั้นคุณทำใจไว้ก่อนเลยครับว่าถ้าซื้อมาเล่นมือ 2 นะมันแรงจริงแต่มันร้อน 2 อายุของมันนานมาก ดังนั้นแบตเตอรี่มันจะเสื่อมพอแบตเสื่อมแล้วมันร้อนประสิทธิภาพมันจะ drop ลงก็ง่ายๆแล้วก็ทำให้คุณหงุดหงิดง่ายขึ้นมาก อีกอย่างหนึ่งคือราคามือ 2 ที่ไม่ค่อยรู้สึกว่าคุ้มค่าสักเท่าไหร่มันลงไปค่อนข้างเยอะครับแต่ว่าถ้าคุณเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะคุณจะได้ iPad ที่มัน gen ใหม่กว่านั้นแล้วก็ดีกว่านั้นเยอะมาก ถ้าคุณรับได้เรื่องของแบตรับได้เรื่องของตัวความร้อนที่มันจะเกิดขึ้นอาจจะหามือ 2 ได้สภาพดีๆอะไรเงี้ยมีข้อดีอะไรบ้างข้อดีของมันเลยนะก็คือมันแรงแรงแบบว่าถ้าเราเทียบกับ iPad Gen 11 ในยุคปัจจุบัน iPad Gen 11 แพ้ในเรื่องของความแรง หรือถ้าเราเทียบกับ iPad mini 7 รุ่นปัจจุบันความแรงพอๆกันกับ iPad mini 7 รุ่นปัจจุบัน โดยที่ตัวมันอ่ะเปิดตัวมาแล้วประมาณ 5 ปีเป็นอย่างน้อย หรือจะเป็นเรื่องตัวหน้าจอ หน้าจอเนี่ยของ iPad Air แล้วก็ iPad Pro นั้นดีด้วยกันทั้งคู่ครับ อย่าง iPad Pro เนี่ยอันนี้คือดีเลยเพราะเป็นจอ ProMotion 120 Hz ส่วน iPad Air เนี่ยจริงแล้วถ้าเรามาเทียบกับตัวปัจจุบันหน้าจอเหมือนกันเลย sizing เดียวกันต่างกันนิดหน่อยความสว่างพอๆกันไม่ได้หนีห่างจากกันมาก แล้วก็จอเป็น Full Lamination แล้ว แล้วก็สุดท้ายอุปกรณ์เสริมที่สำคัญมากๆ อย่างเช่น Pencil มันสามารถใช้ Pencil 2 ได้ ซึ่ง Pencil 2 มันดีกว่า Pencil 1 ใน iPad Gen 11 แล้วก็ iPad Gen 10 คือแปะชาร์จได้ แล้วก็เวลาจะใช้งานเนี่ยน้ำหนักการลงแรงอะไรของมันนะครับจะดีกว่ามากๆ กล้อง iPad Pro M1 กับ iPad Air 5 ที่เป็นชิป M1 เหมือนกันได้กล้อง gen ใหม่แล้วก็คือกล้องหน้า Super Wide Angle แต่ว่าเป็นแนวตั้งทั้งคู่นะแล้วก็กล้องหลังที่ดีมากๆ ใครอยากได้ iPad ที่ค่อนข้างโอเคแล้วกันใช้ว่าค่อนข้างโอเค มีทั้งข้อดีข้อเสียที่มันสุดโต่งด้วยกันทั้งคู่ 2 ตัวนี้ก็จะเป็น 2 ตัวสุดท้ายที่อยากจะแนะนำนะครับนี่คือ 7 รุ่นจริงแล้วจะว่า5บวก2ก็ได้ <laughs> 2 รุ่นแรกโคตรจะแนะนำ3รุ่นหลังที่กลางๆ แล้วก็ 2 รุ่นสุดท้ายที่ต้องมีความรู้แล้วก็ตัดสินใจดีๆนิดนึงนะครับรวมแล้วเป็น 7 รุ่นเพื่อนๆก็ลองดูทั้ง 7 รุ่นนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจแล้วกันใครใช้รุ่นไหนอยู่มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้ว่าเฮ้ยรุ่นที่พี่แนะนำไปเนี่ยมัน work หรือไม่ work แล้วในยุคปัจจุบันนะครับเราอาจจะตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปนะหรือเพื่อนๆอยากดูคอนเทนต์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราไว้ได้เลยใต้คลิปนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับคุณตั้มกับ iPad ทั้ง 7 รุ่นขอลาไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ